ขอ อนุญาตเริ่มเข้าสู่พิธีการนะครับของโครงการและเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานนะครับ
เรียนนายสุรเชษฐ์แก้วคำปลัดอาวุโสอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ผู้แบบครบวงจรในวันนี้ ตามที่ตำรวจภูธรภาค 2ได้มอบหมายให้สภ.บ่อวินดำเนินงานโครงการ ในนามหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านให้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิด โดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน หมู่บ้านคนในหมู่บ้านชุมชน และเพื่อสร้างรูปแบบการดำเนินงานในหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง และมีผู้ที่ต้องได้รับการบำบัดในหมู่บ้าน ที่ต้องได้รับการแก้ไขปัญหา ยาเสพติดในหมู่บ้านโดยเร่งด่วน แต่ 1 พฤศจิกายนถึง 31 มกราคม 2564
ท่านผู้ใหญ่บ้านท่าน ประธานกตตร ท่าน ถามผู้ใหญ่นิดนึงว่าหมู่เนี่ยมีกี่ครัวเรือนครับ ไปดูเนี่ย หลักๆเราก็ต้องมี อาสาสมัครปปส
ครับอันดับต่อไปท่านรองผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีนะครับผอ.ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบ่อวินผอ.โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอกนะครับแล้วก็ อันดับต่อไปผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10ตำบลเขาวัดทรงครับ แล้วก็ท่านกกตรสภ.บ่อวิน ครับ เชิญผู้ใหญ่ ไปนนท์ ครับเดี๋ยว รบกวน
ขอบคุณนะครับ